สวัสดีครับ ผมธนบดีกุลทน ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของ ฟอร์ด ประเทศไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บูธ ฟอร์ด ประเทศไทยในงาน Thailand International Motor Expo ปี 2013 ครับ และเพื่อเป็นการพิสูจน์ ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ ฟอร์ด ในประเทศไทยนะครับ ในงาน Thailand International Motor Expo นี้ ท่านจะได้พบกับเทคโนโลยียานยนต์อัจฉริยะมากมาย พร้อมแคมเปญสุดพิเศษสำหรับรถยนต์ ฟอร์ด หลาย ๆ รุ่นด้วยกัน เราไปพิสูจน์ด้วยกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมได้พาทุกท่านมาชม Ford EcoSport ใหม่ของเรานะครับ Ford EcoSport คือ Urban SUV นะครับคือ SUV สำหรับคนเมือง Ford ได้สร้างสรรค์รถยนต์รุ่นนี้ขึ้นมานะครับเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปนะครับสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไลฟ์สไตล์ของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะปัจจุบันนี้นะครับ ใช้ activity นอกบ้านมากขึ้นนะครับชอบไปขี่จักรยานนะครับชอบไปช้อปปิ้งนะครับรถ Ford EcoSport คันนี้นะครับมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะครับขับในเมืองง่ายจอดง่ายนะครับ driving position นะครับตำแหน่งการขับนะครับสูงนะครับทำให้ทัศนวิสัยที่ดีนะครับ Ford EcoSport เองเนี่ยนะครับ วันนี้ในงานนะครับเราได้เปิดราคานะครับราคาเริ่มต้นที่ 669,000 นะครับไปถึง 829,000 นะครับแต่พิเศษที่สุดนะครับคือสำหรับ 2,500 ท่านแรกนะครับที่ได้จองรถ Ford EcoSport นะครับราคานะครับจะอยู่ที่ 639,000 ถึง 799,000 ครับ อันนี้นะครับเป็นราคาพิเศษนะครับผมอยากจะ